นั่งสำรวม กายสำรวมจิตใจ ปรับร่างกายให้สบาย ปรับจิตใจให้สบาย นั่งตั้งกายตรงดำรงสติไว้มั่น และไม่เกร็งตัว ปรับผ่อน กล้ามเนื้อทุกสัดส่วนให้คลี่คลาย ระลึกศึกษาพิจารณา เข้ามาสู่ สังขารคือร่างกายและจิตใจ ปรับร่างกายให้สบาย จิตใจก็ให้สบาย ไม่เกร็งไม่เคร่งเครียด ปล่อยวาง ระลึกรู้เข้ามาสู่ สังขาร คือร่างกายและจิตใจ สังเกตในความรู้สึก ความไหวไหว ความกระเพื่อม ความสะเทือนเคลื่อนไหวในกาย มีเวทนาเกิดขึ้น มีความไม่สบาย หรือเป็นความสบาย ก็ระลึกสังเกตด้วยความปล่อยวาง พิจารณาสภาพของจิตใจ ความขุ่นมัว ความผ่องใส สบายใจ ไม่สบายใจ ด้วยความปล่อยวาง ไม่เพ่ง ไม่เผลอ ไม่เหม่อ ไม่ลอย ไม่ท้อ ไม่ถอย ไม่ปล่อยลงภวังค์ ดูแลรักษาจิต จิตที่จะปล่อยลงภวังค์หลับสับประงก จิตที่เผลอ จิตที่เบลอ จิตที่รู้ตื่นอยู่ นะพิจารณาดูกระแสจิตใจ ดูเบาๆ ไม่เพ่ง ไม่จดจ้อง ประคับประคองพอดีพอดี ไม่ต้องแรง ไม่จงใจจัดแจง ปล่อยการแสดงของเขาเอง เป็นเพียงผู้รู้ผู้ดู สักแต่รู้ สักแต่ดู ไม่ว่าอะไร ไม่ทำอะไรให้เป็นอะไร รู้เฉยๆ รู้อย่างปล่อยวาง แต่ก็มีความสังเกต สังเกตธรรมชาติสภาพธรรมต่างๆ ทั้งที่ร่างกายทั้งที่จิตใจ รู้ทั่วกายทั่วจิตใจ กายก็มีความรู้สึก ตึงๆหย่อนๆไหวๆ มีปวดมีเมื่อยมีเจ็บมีเหนื่อย มีสุขมีทุกข์ ก็รู้รับรู้อย่างปล่อยวาง ไม่ต้องไปจ้องเพ่ง ไม่ต้องบังคับ ให้ยอมรับ ยอมไม่ขัดขืน ไม่ฝืนสภาวะ ไม่รู้มีละผสมกลมกลืนกันไป ขณะที่รู้ก็ละไปในตัว ขณะที่ละก็มีความสังเกต สังเกตลักษณะของธรรมชาติต่างๆ สังเกตความเปลี่ยนแปลงความหมดไปสิ้นไป สภาวะที่จิตใจ ก็มีรายการต่างๆ มีความนึกคิดเกิดขึ้น ก็ระลึกรู้ความนึกคิดที่ปรากฏ เวลาคิดก็จะมีเรื่องราวขึ้นมา ให้รู้ที่คิด รู้ก็สักแต่ว่ารู้ ไม่ต้องสาวต่อว่าคิดอะไร รู้เพียงแค่ลักษณะความนึกคิด จิตมีความตรึกนึก ปรุงแต่ง วิตกวิจารวิจัยสงสัย เหล่านี้ต้องสังเกต สังเกตจิตที่มันมีความวิตกวิจารวิจัย สงสัย พอใจไม่พอใจ ขุ่นมัว เศร้าหมอง หรือผ่องใส สบายใจหรือไม่สบายใจ ก็รับรู้สังเกต รายการต่างๆที่มีอยู่ปรากฏอยู่ผสมอยู่ในจิตใจ รู้ก็รู้เฉยๆรับรู้ ยังปล่อยวางยังไม่ว่าอะไร ความไม่สบายใจความฟุ้งซ่าน เกิดขึ้น ก็มีสติระลึกรู้ด้วยความปล่อยวาง ไม่ว่าอะไร ใจจะฟุ้งก็ฟุ้ง วางเฉย ผู้รู้ดู วางเฉย รู้ฟุ้งรู้ฟุ้งรู้ผู้รู้ วางเฉย แต่ก็สังเกตความเปลี่ยนแปลง จิตเป็นผู้รู้ จิตเป็นผู้ดู จิตเป็นผู้สังเกตพิจารณา ก็มีความหมดไปดับไปด้วยกัน ผู้รู้ก็ดับไป สิ่งที่ยื่นให้รู้ก็ดับไป สิ่งที่เข้าไปรู้ก็ดับไป พิจารณาเห็นความดับไปสิ้นไป ความเกิดขึ้นความเสื่อมไปความหมดไป ไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงแท้ถาวร เนี่ยสังขารทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เมื่อใดบุคคล เห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้นก็จะเกิด ความเบื่อหน่าย ในสิ่งที่ตนหลง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงเคยหลงอยู่ นั่นเป็นทางแห่งความดับทุกข์ เป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของสังขาร สภาวธรรมรูปนามปรมัตถ์เนี่ย มันเป็นสังขาร มันเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งเกิดขึ้น ดูว่ามันไม่เที่ยงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนเสื่อมไปสิ้นไป เมื่อบุคคลมาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อนั้น ย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนเคยหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด นะสังขารทั้งหลายไม่ได้ยั่งยืน ปรากฏแล้วก็หมดไป เกิดขึ้นแล้วต้องดับไป ตั้งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ไม่คงทน เนี่ยคืออาการแห่งความเป็นทุกข์ เนี่ยกำหนดรู้ไป ก็เห็นว่าทุกอย่างเป็นทุกข์ มันดับไป มันหมดไป มันสิ้นไป เกิดขึ้นแล้วก็หมดไป เมื่อเห็นทุกข์ ก็เบื่อหน่ายในทุกข์ และเป็นทางแห่งความหลุดพ้น เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้น ย่อมเบื่อหน่าย ในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด เห็นด้วยปัญญา เห็นด้วยตาใจ คำว่าเห็นคือปัญญา ความรู้ความเห็นแจ้งในธรรม ว่ามันไม่ใช่ตัวตน คือมันบังคับไม่ได้ ดูไปตรงไหนก็บังคับไม่ได้ ดูไปตรงไหนก็ไม่ใช่ตัวตน ผู้รู้ ก็ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เนี่ยกำหนดรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นว่า ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา นั่นไม่เป็นตัวเป็นตน ความเย็น ความร้อน ความตึง ความหย่อน ความไหว ความสบาย ความไม่สบาย พิจารณาเห็นว่ามัน ไม่เป็นตัวตน มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา บังคับไม่ได้ เขาเกิดเขาดับ บังคับเขาไม่ได้ จึงไม่ใช่ตัวตน เวทนาที่เกิดขึ้น รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ เฉยๆ ก็ไม่ใช่ตัวตน เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา ระลึกกำหนดพิจารณาลงไป ความปวด ความเจ็บ ความไม่สบาย มันก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเวทนา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตน แห่งความเป็นเราของเรา มันเปลี่ยนแปลง มันปรากฏเสื่อมไปหมดไปบังคับไม่ได้ จิตใจก็ไม่ใช่ตัวเรา เวลาคิดก็ระลึกรู้ความคิด ก็เห็นว่ามันก็ ไม่ใช่ตัวตน ปรุงแต่งวิตกวิจารวิจัย ก็สักแต่ว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏหมดไปหมดไป บังคับไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตน ความจำได้หมายรู้ก็ไม่ใช่ตัวตน ระลึกรู้ไปจริงๆแล้วมันก็ว่างเปล่า จากความหมายแห่งความเป็นตัวตน เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตา ทุกอย่างเป็นอนัตตาหมด พิจารณาสังเกตดู ระลึกรู้ให้เป็นปัจจุบัน สั้นๆชั่วขณะแวบเดียวนิดเดียว ผ่านไปแล้วก็แล้วไป หมดไปแล้วก็แล้วไป ระลึกรู้พิจารณาอันใหม่ มีสภาวะอันใหม่อันใหม่อันใหม่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไหลไปหมด หมดไปสิ้นไป แล้วก็ปล่อยวาง ยึดถือไม่ได้ปล่อยวาง วาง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 เขาไว้ ตามสภาพของเขา รวมใจไว้นิ่งๆไม่วิ่งไปตามอารมณ์ ไม่วิ่งจับวิ่งตะคุบ ปล่อย ทำใจปล่อยวางปล่อยวาง อยู่นิ่งๆอยู่กับที่ แต่มีกระแสเปิดรับรู้ รู้ก็แค่นั้นน่ะรู้ก็แค่รู้ เมื่อปล่อยเมื่อวาง จิตก็ว่าง จิตก็เบา จิตก็ผ่องใส ใจก็เบิกบาน เมื่อเบาเมื่อเบาเมื่อวาง ปล่อยวางจิตจะผ่องใสขึ้น จิตที่ไร้จากความอยาก ก็จะผ่องใส จิตที่ไม่เอาอะไร ก็จะเป็นจิตที่ไม่ ตกเป็นทาสของตัณหา ไม่อยากไม่ยึด ปล่อยวางคลี่คลาย วางเข้าไว้ตามสภาพ รู้แค่นั้น รู้ก็แค่รู้ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายวางเฉยอยู่